จังหวัดตากร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตากนำอุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งของป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมอาหารเครื่องดื่มมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางรวมทั้งติดตามการดำเนินงานของสถานที่รักษาต่อในชุมชนหรือ ซี ไอ อำเภอพบพระค่ะ
ที่โรงพยาบาลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นายศักดิ์ชัยโชติมานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นางจรูญลักษณ์โชติมานนท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายสวนิตสุริยกุลณอยุธยา ปลัดจังหวัดตากและคณะ นำสิ่งของ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมอาหารและเครื่องดื่มประกอบด้วย ข้าวซอยไก่ น้ำกระชายและขนม ไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระ นายพัชรพลมั่นปานในอำเภออุ้มผาง นายแพทย์ศักดิ์บัญชาสมชัยมงคล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพบพระ พันตำรวจเอกสุรินทราดิษฐ์ทิพย์เจริญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ และผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้รับมอบ สำหรับสิ่งของและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่นำมามอบในครั้งนี้ประกอบด้วย หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ชุด พี พี อี ชุดกาวกันน้ำ ชุด แอล อี จี Cover หน้ากากอนามัย ถุงขยะม้วน อาหารสำเร็จรูป ข้าวสารและน้ำดื่ม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก วปอ รุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด บริษัทสุรินทร์ออมย่าเคมีคอนประเทศไทย จำกัด บริษัทไทยเวฟ และบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน นอกจากนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดตากได้มอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบด้วย เสื้อกาวใช้แล้วทิ้ง แอลกอฮอล์เจล หน้ากากอนามัย ถุงมือยางอเนกประสงค์ หมวกคลุมผม ชุดกาว ซี พี อี ถุงคลุมขา และชุด พี พี อี ซึ่งได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากสถานีกาชาดเทพรัตน์จังหวัดตากและสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามจุดต่างๆ และผู้ป่วยในโรงพยาบาล ใช้ป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งนำไปมอบต่อให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด่านตรวจจุดคัดกรอง การเดินทางข้ามเขตจังหวัดตาก กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศปิดพื้นที่เป็นการชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งทั้งหมดเป็นสิ่งของจำเป็นตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก ได้แจ้งข้อมูลไว้ให้แก่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตากก่อนหน้านี้ หลังจากนั้น นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย ปลัดจังหวัดตากในอำเภอพบพระ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระและประชาสัมพันธ์จังหวัดตาก ได้เดินทางไปติดตาม การดำเนินงานของสถานที่รักษาต่อในชุมชน Community Isolation หรือ ซี ไอ ของอำเภอพบพระ ณ อาคารหอประชุมอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งได้ดำเนินการจัดสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก ระบบรักษาความปลอดภัย ตามมาตรการทางสาธารณสุข พร้อมจัดตั้งเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการของอำเภอพบพระไว้จำนวน หนึ่งร้อย เตียง ซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อเข้าพักรักษาตัวแล้วจำนวน ยี่สิบเก้า เตียง โอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้แนะนำให้มีการเพิ่มคลอรีนในระบบน้ำที่ใช้ในสถานที่รักษาต่อในชุมชน หรือ ซี ไอ แห่งนี้ รวมทั้งกล่าวชมเชยอำเภอพบพระที่ดำเนินการดูแลผู้ป่วยได้อย่างเรียบร้อยเป็นระบบ และมีความปลอดภัย มีการทำห้องแยกระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ป่วยอย่างชัดเจน พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาใน ซี ไอ แห่งนี้ด้วย ทั้งนี้ข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอพบพระพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สิบแปด ราย โดยมีผู้ป่วยระลอกใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สะสมรวมทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย